ช่างของเราได้คิดค้นวิธีใหม่ๆขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เพื่อให้บ้านท่านเสร็จไวทันใจ ไม่ต้องไปแบกหินแบกทรายขึ้นไปให้มันเหนื่อยแรง นี่แหละครับคือหัวคิดของช่างเรา ไม่มีอะไรที่ช่างเราทำไม่ได้ครับนี่ครับปล่อยให้เครื่องจักรมันทำงานไปเรื่อยๆ แบบนี้เราแค่ตักใส่แค่นั้นเอง รับรองว่าบ้านท่านเสร็จไวแน่นอนนะครับ และก็มาตรฐานแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นงานฝ้างานฉาบผนังช่างของเราก็ไม่กลัวเปื้อนนะครับ ดูสิครับลงทุนแค่ไหนเละเทะหมดเลยนะครับ ช่างของเราไม่กลัวเปื้อนนะครับ เพื่อให้บ้านท่านเสร็จสมบูรณ์และก็สวยงาม ช่างของเราเต็มที่อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นงานก่อ ช่างของเราแม้จะเจ็บท้องแค่ไหนก็ไม่เข้าห้องน้ำนะครับ ยอมปล่อยของเหลวใส่กางเกงตัวเอง ไม่เข้าห้องน้ำเลยนะครับ เพื่อให้งานเสร็จเร็วสมบูรณ์แบบเพื่อให้ท่านพอใจนะครับ ดูสิครับแมลงวันเกาะเต็มตูดเลยนะครับ โอ้ช่างของเราเต็มที่จริง ๆ ช่างของเราบอกว่างานก่อนี่งานหมูหมูเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เลยนะครับ ระดับน้ำใช้แก้วเบียร์เลยครับ ดีแล้วนะครับที่เขาไม่หลับตาก่อนะครับเขาว่างั้นนี่แหละครับ ทีมช่างของเรามาตรฐานมากเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าไม่ตรง รับรองว่าตรงเป๊ะแน่นอนครับ ช่างคนนี้ก่อ ส่วนช่างคนนี้ต้องมีลิฟต์ส่วนตัวให้เขานะครับ ถ้าไม่งั้นเขาไม่ทำงานให้นะครับเขาไม่ก่อให้นะ เพราะว่าเขาก่อสวยมากเลยครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ งานก่อไว้ใจเขาได้เลยนะครับ ถ้าท่านไม่จ้างเรานี่ก็ถือว่าท่านพลาดอย่างมากครับ เมื่อเราทำเสร็จสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วนะครับ มาโทษว่าเสามันรับน้ำหนักไม่ไหวอะไรเนี่ยครับ มันเกิดแผ่นดินไหวหรือเปล่าทำไมมาโทษทีมช่างเราแบบนี้ เพราะว่าทีมช่างของเราก็ทำแบบมาตรฐานเต็มที่อยู่แล้วนะครับเจ้าของบริษัทนี่จะมาโทษเราไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราก็รับตังค์เรียบร้อยแล้ว งานก็เสร็จสมบูรณ์แบบแล้ว ถ้าท่านสนใจติดต่อช่างเกรดดีอย่างพวกเรานะครับ ติดต่อมาได้ทางแชทนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราพร้อมบริการทำบ้านท่านให้สวยงามและทนทาน